สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ Safrance Channel เยี่ยมเป็นเยี่ยอะไรเนี่ย เอาแล้ววันนี้เราจะไปที่ไหนบางทอ
บอกเลย
เอาบอกดิ
ไม่บอก
วันนี้เราจะไปเขาพัทวี
เขาจะ
เราจะไป ดูลิงนะครับพาบางทอไปดูลิงใช่ไหมครับคุณตำรวจ อ่าน้องผมนะครับเพิ่งกลับมาจากอ่าฝึกนะครับนายสิบ
ลบพิเศษลบพิเศษ
หน่วยหน่วยพิเศษ โอเคบางแดงทำอะไรอ่ะ
Okay.
โอเคครับเดี๋ยวไปวันนี้ไปเขาพัทวีนะไปพาบางทอโมเต็มไปดูลิงไป let's go อ่าตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงนะ เอ่อเขาพัทวีเขาเขาอะไรนะ
เขาถ้ามีถูกแล้ว
เอ อ
ปาทวีปาทวี
เขาพัทวีเขาพัทวีนะครับใกล้จะถึงแล้วนะครับผม
อยู่ในใจเธอ
ทำไมวะ
แก๊งวิ่ง
<laughs> ไม่ใช่
พอเป็น
พี่ทอต้องบอก อยากต่อยคนที่อยู่ในใจแกว่ะ โพโอมาเป็นแก๊งวิ่งอย่างนี้ นี่นะครับเขาพัทวี อุทัยธานี
Okay.
วันนี้เราจะมาดูลิงกันนะครับ ตอนนี้ลิงก็อยู่ข้างในนี่แหละครับผมที่มีข่าวว่าอะไรนะ
พญาวานอน
ที่มีข่าวว่าอะไรนะบางทอ
พญาวานอน
พญาวานอนนะครับมีพญาวานอนอยู่ที่
ใช่ ที่ตำรวจ
ข้างบนนะครับพี่ไกด์ไม่พูดอะไรเลย
เฮ้ยทายผมอยู่เหรอ
ก็มีเอ่อ ก็มีพญาวานอนอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เราให้บอกได้เลยว่านครลิงนะครับผมนี่ไงเราเจอลิงตัวแรกแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับเพื่อให้อาหารลิงนะครับวันนี้
เฮ้ย เฮ้ยแป๊บนะอะไร
อะไรนะ
รู้ไหมทำไมพยาบาลไม่ออก
ทำไมครับ
ไม่ใช่ออกตอนเย็นๆใช่ไหม
เพราะ
ให้ลูกเรามาหาอาหาร
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ย เห็นเห็นลิงอยู่บนเสาไฟด้วยเหรอ
สลับรถ
จริง เราหาไม่ได้
ข้างล่างมันเป็นอะไรอ่ะ
เขามาจับผมเขาบอกว่ามีตัวละเข้มาสองตัวจากฟาร์มสุด
อะไรนะพี่ทอที่นี่เขามีอะไรนะ
มีตัวเข้หลุดมาสองตัว
สองตัว
จากฟาร์มสุด
แล้วเขาจับไปยัง
อย่าง
หรอ ทำไมเขาไม่จับอ่ะ
ฮะ
แล้วเรามาแล้วแล้วเราจะไม่โดนจระเข้เหรอ
ไม่เขาอยู่ละแวกนี้
อยู่ละแวกโน้นมันเป็นอยู่ละแวกนี้เลย
ไม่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 
พูดไปเรื่อย
พูดจริง
เออ
โอ้ย
พูดจริงอ่ะลองถามหนูได้
พี่ไก่พูดอะไรนะ พี่ไก่พูดอะไรหน่อยนะ
ทอนโอ้ย
เออ
พูดพูดลองถามหนูได้
อันนี้ก็ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะที่ไออันนี้แถวนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ
คือระบำ
เขื่อนระบำอะไรเขื่อนระบำอยู่ลานซาน
ที่ไหนแล้วมั่วเนี่ยพอมั่วไม่เห็นข้อมูลเลย
เขาเรียกว่า
เออ
เขาเรียกคืออะไร
มันมีแต่นี่ปลาปิรันย่าไม่มีหรอก
โคตรดีโคตรสวยนะครับ
ฮะ
มันจะ
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาพบกับอาฟอง
<laughs>
ที่ไหนครับที่นี่คือที่ไหน ไม่รู้นะครับตอนนี้เราเราไม่รู้เลยว่าตอนนี้เรามาที่ไหนนะครับผม เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอะครับทุกคน มันเป็นไปได้ยังไงอะเราไม่รู้เลยครับแล้วเราก็มา มันเป็นไปได้ยังไงอะครับทุกคนนะครับมันเป็นไปได้ยังไงพอแล้วไอ้เหี้ย
พอแล้ว
ตอนนี้เราก็มา ตั้งแคมป์ปั้ง
แคมปิ้ง
ที่ เอ่อที่ไหนไม่รู้นะครับ เอ่อน่าจะอุ๊ย เขื่อนอะไรเรายังไม่รู้เลยที่มา จะบอกคนดูได้ไง ที่อะไรพี่ดอก หันมาเงี้ย
โอ้ซื้อเป๊ปซี่มาไหมอ่ะ
อืม ไหนไหน จัดดิ โอ้โห มาให้มันเด้งอย่างนี้นะวิธีการเลือกหินเลยเราต้องเลือกหินที่มัน
มันต้องกลับกล้องก่อน
เราต้องเลือกหินที่มันแบนๆเราต้องเลือกหินที่มันแบนๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ไปหาหินที่มันแบนๆ
ไหนไหน
ไหนแบนป่ะ
ทอทอบอกดิแบนไหม
เนี่ยอย่างนี้ก็ได้เนี่ยประมาณสามตลบสี่ตลบได้อย่างเงี้ยนะ สามตลบสี่ตลบอ่ะโอเคพี่ทอเลือกมาให้เดี๋ยวจะทำให้สุดฝีมือดี ไป ไป
พอเถอะครับ
วิการสะบัด
พอ
การสะบัดคือเราเหวี่ยงแขนไม่สะบัดครับแล้วก็ทำให้
เอาเอาเมื่อกี้คือผิดวิธีใช่ไหม
องศาของหินใช่ครับทำให้องศาของหินเนี่ยมันไม่หมุน แล้วมันก็ไม่เคลื่อนนะครับเดี๋ยวขออีกทีนะครับเดี๋ยวหาอีกทีหนึ่ง หาอีกที เฮียเฮียเฮียลองเนี่ยเดี๋ยวลองแข่งกับเฮียโอ้โห
ไอ้เหี้ยเล่นไงวะ
นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวลองอันนี้มา
อันนี้ถูกถูกวิธีแล้วใช่ไหม
ถูกวิธีถูกวิธี อ่ะนี่นะครับ ทำท่า
ท่าอะไรอะเดี๋ยวท่าอะไร
เออเป็นการ warm up นะครับ เป็นการ warm up เอ่อในการ
พูดยังไม่ถูก
สวิง สวิง อ่าอย่างนี้ก็ได้
เออ
อย่างนี้ได้แต่ว่าการการที่เราอยากจะให้มันแบบ ไปแบบอย่างนี้เลย
เธอสวิงเต็มๆอ่ะ
อย่างเงี้ย
ยัดโด
ปั๊บปั๊บปั๊บอย่างนั้นนะนะ
เฮ้ย
คือเราต้องแบบ
ไม่ได้ถ่ายไว้วะ
ยัดโดของจริง
คือเราต้อง เข้าใจไหมครับ
เฮ้ยเธอเดี๋ยวไปรอดูในคลิปเลยไง
ใหญ่อ่ะพี่ทอมาเอามั่ง ลอกเขานะ พี่ทอเดี๋ยว บอกกันอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ โอเค ไป ไป มันสอนยากกว่า พี่ได้อย่างงี้ พี่ทอ ดู พี่ทอไม่ดูเฮียแล้วเฮียจะสอนยังไง
ใหญ่ไหมแม่ทอเอา
ไปเดินเข้าไป อันนี้ตามเมีย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ได้ อือหือ อย่าดู
ลงไป
I'm fine it.
พี่ทอ พี่ทอ
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่ ที่เฝ้าห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล
กลับบ้านไปพี่ทอขึ้น กลับบ้านแล้ว
แต่ว่าเราก็
เฮ้ยหันมาแล้วก็บ๊ายบายกลับบ้านแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ มืดซะแล้ว อ่ะ
ฟ้องเรา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ทอลงเปล่า
ถ้าฟ้องเราเขาก็ลงอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว กูแสบตาไม่ตายลิง อันไหนยังไม่ได้อันไหนยังไม่ได้นู่นมีลูกด้วยนี่ นี่ นี่ลูก อ่ะ ยักจักจักทุยสัตว์ นู่นข้างไหนอีก บางไกบอกกลับบ้านดิ
กลับบ้านแล้วครับ
กลับบ้านแล้วนะครับเมาปีบอีกอะ พี่รอกลับบ้านยัง อ่าวันนี้มาเที่ยวพี่แดง
กลับแล้วครับบ๊ายบาย
ภาพน้อยจัด
<laughs> ไป ครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ Safrance Channel นะครับ ขอกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ เป็นกำลังใจให้ Safrance Channel ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย